สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ แมงงอด ชาแนล กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้พี่เปียกก็อยู่กับเจ้า Suzuki Address นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับ พี่เปียกก็ได้แนะนำวิธีการติดตั้งนะครับช่องชาร์จ USB แล้วก็ ติดตั้งไฟสปอตไลท์ให้เจ้า Address ไปแล้วนะครับ ส่วนของคลิปในวันนี้นะครับ พี่เปียกจะมาแนะนำวิธีการต่อไฟฉุกเฉินให้กับเจ้า Suzuki Address กันบ้างนะครับ ในส่วนของไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟผ่าหมากนั้นนะครับ เวลาที่เราเปิดก็ในกรณีที่รถเรามีปัญหานะครับ เกิด น้ำมันหมดนะครับ รถเสียยางแตกนะครับ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เราไม่สามารถไปต่อได้นะครับ เราก็จอดแอบๆไว้ข้างทาง แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับ รถที่ตามมาข้างหลังเขาสังเกตเห็นเขาจะได้ชะลอดูแล้วเราก็โบกขอความช่วยเหลือได้นะครับ ในส่วนของวิธีการต่อไฟฉุกเฉินจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ
มาดูกันที่อุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็จะเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ มีสายทั้งหมด 3 เส้น 3 สีด้วยกันนะครับ สีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบแต่งนะครับ แบบนี้เราสามารถปรับระดับความเร็วของการกระพริบได้ด้วยนะครับ อยากให้กระพริบเร็วกระพริบช้าก็ ไปหมุนปรับที่ก้นของรีเลย์ไฟเลี้ยวตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยใช้ไขควงครับ ชุดนี้นะครับพี่เปียก็สั่งมาจาก Shopee นะครับในราคา 81 บาทนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ถอดชุดโคมไฟหน้าออกครับ ในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะครับ ด้านหลังก็จะมีน็อตทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เราก็ถอดน็อตทั้ง 4 ตัวนี้ออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถอดชุดน็อตตัวต่อกระจกออกด้วยนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ถอดออกเพียงตัวเดียวนะครับ ทางด้านขวามือไม่ต้องถอดออกนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถถอดชุดโคมไฟหน้าออกได้แล้วล่ะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่เราถอดชุดโคมไฟหน้าออกแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำการถอดชุดโคมไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวออกด้วยนะครับ วิธีการถอดชุดโคมไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหลังเราก็ไขน็อตทั้งหมดออก 6 ตัวครับ ในส่วนของด้านล่างชุดโคมไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ยังมีน็อตอีก2ตัวนะครับ ตรงนี้ก็ต้องไขออกด้วยเช่นกันนะครับ จากนั้นก็ดึงชุดโคมไฟหรี่ไฟเลี้ยวออกได้เลยนะครับ พอถอดพอรื้อออกแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นซอมบี้แบบนี้นะครับ อย่าตกใจนะครับ เอาละครับในขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อยากจะบอกว่าก็ค่อนข้างที่จะลำบากสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ารีเลย์ไฟเลี้ยวของเจ้า Suzuki Address นั้นก็อยู่ใต้เรือนไมล์ตรงนี้นะครับ แอบแอบอยู่นะครับทุกคน เราก็ค่อยๆใช้นิ้วนะครับ เข้าไปเกี่ยวแล้วก็ดึงออกจากสลักนะครับ ค่อยๆดึงออกมานะครับ ไม่ต้องดึงแรงนะครับ เดี๋ยวสายจะขาด ตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นกล่องสีดำๆแบบนี้นะครับ ที่ติดมากับรถจากโรงงานเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ แล้วเราก็ทำการเอาตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ สีส้มตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ แทนที่ตัวเดิมครับ ตัวนี้ก็เป็นรีเลย์แบบ2ขานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่เดิมที่เราดึงเจ้าตัวสีดำออกได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดขั้วแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยัดกลับเข้าไปที่เดิมเสียบลงให้ตรงสลักนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับเราก็มาเจาะติดตั้งสวิตช์ไฟฉุกเฉินกันเลยนะครับ ตรงนี้พี่เปียกก็จะติดตั้งทางด้านขวามือนะครับ ตรงแฮนด์ตรงนี้นะครับ ก็มีพื้นที่ว่างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ พี่เปียกก็จะเอามือนะครับ จับที่ปลอกแฮนด์แล้วก็วัดระยะด้วยนิ้วโป้งนะครับ ตรงจุดนี้ก็ใช้คัตเตอร์เจาะแล้วก็ติดตั้งได้เลยแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ ทีนี้ก็มาถึงที่ขั้นตอนการต่อไฟฉุกเฉินกันแล้วนะครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินที่มี3สายแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่สายสีแดงก่อนเลยนะครับ ถ้ามองจากด้านนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าตรงข้ามเรานะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟเลี้ยวเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เราก็ต่อสายสีแดงของสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ มาที่สายสีเขียวของปลั๊กไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นกลางนั่นแหละครับ นี่นะครับพี่เปียกก็ต่อเรียบร้อยแล้ว ซูมกันให้ดูใกล้ๆกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาปลั๊กทางด้านขวามือนะครับ ปลั๊กไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เราก็ต่อสายจากสวิตช์ไฟฉุกเฉินสีขาวนะครับ มาที่สายสีดำตรงกลางของปลั๊กไฟเลี้ยวนะครับ ด้านขวามือ พี่เปียกก็ต่อความยาวของสวิตช์ไฟฉุกเฉินด้วยสายสีแดงนะครับ ต่อจากสายสีขาวของสวิตช์ไฟฉุกเฉินนั่นแหละครับ พอดีว่าสายไฟของสวิตช์ไฟฉุกเฉินนั้นค่อนข้างสั้นนะครับ ต่อมานะครับ สายสีน้ำเงินของสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ สายเส้นกลางพี่เปียกก็ต่อความยาวด้วยสายสีดำแดงแบบนี้นะครับ เราก็จะมาต่อที่ สายไฟของสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้ก็ต่อไปที่สายเส้นล่างสุดตรงนี้เลยนะครับปลั๊กไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เส้นล่างสุดก็จะออกเป็นสีฟ้าฟ้าอมเขียวเล็กน้อยนะครับ สายตรงนี้ก็จะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ ก็จะมีสีดำสีเขียวแล้วก็สีเขียวอมฟ้าเป็นเส้นสุดท้ายนะครับ เราก็ต่อที่เส้นสุดท้ายกันได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับ เผื่อใครที่ยังงงๆอยู่นะครับ พี่เปียก็มีภาพประกอบมาให้ดูกันด้วยนะครับ ก็ดูจากภาพเลยนะครับ ทุกคนก็ต่อสายไฟเส้นสีแดงของสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ มาต่อเข้าที่ปลั๊กไฟเลี้ยวนะครับ สีเขียวทางด้านขวามือนะครับ สายเส้นสีเขียวเส้นตรงกลางนั่นเลยนะครับ ในส่วนของสายสีขาวของสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ก็มาต่อที่สายสีดำของปลั๊กไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็สายเส้นตรงกลางเหมือนกันนะครับ ในส่วนของสายไฟเส้นสุดท้ายนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินของสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ เราก็เอามาต่อที่ปลั๊กไฟเลี้ยวที่เป็นสีแดงนะครับ ต่อที่สายเส้นสุดท้ายเลยนะครับ เป็นสีฟ้าอมเขียวนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบทุกอย่างเข้าที่นะครับ เราก็มา test ระบบไฟให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ test ระบบไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายมือก็ติดปกตินะครับ มาที่ทางด้านขวามือกันบ้างนะครับ ก็ติดปกติเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ทีนี้ก็จะลองกดสวิตช์ไฟฉุกเฉินกันบ้างนะครับ ก็ติดกระพริบทั้งสองข้างก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับความเร็วในการกระพริบพี่เปียกว่าโอเคแล้วนะครับ คงจะไม่ไปปรับที่รีเลย์ไฟเลี้ยวแล้วนะครับ ส่วนใครที่ต้องการกระพริบเร็วๆก็สามารถปรับได้ด้วยการนำไขควงปากแบนนะครับ ไปหมุนปรับดูนะครับ ชอบแบบไหนก็ปรับกันได้ตามใจชอบกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็มาดูไฟกระพริบไฟฉุกเฉินด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็กระพริบ2ดวงปกติใช้งานได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วิธีการต่อไฟฉุกเฉินให้กับเจ้า Suzuki Address นะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ไปดัดแปลงใช้กับรถรุ่นอื่นๆได้เช่นกันนะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับ ก่อนจากกันนะครับ พี่เปียกก็ฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ ดูแล้วชอบ ดูแล้วดี ดูแล้วมีประโยชน์ ดูแล้วถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แมงงอด ชาแนล กันด้วยนะครับ วันนี้คงต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ